พิซซ่าอยู่นี่
บอกว่าแซนด์วิช ไหนแซนด์วิช เอาแซนด์วิชมาดูดิ
อ้าวเจนวิทอยู่ไหน
ตกลงพิซซ่าหรือแซนด์วิช
พิซซ่า
แซนด์วิช
พิซซ่า
แซนด์วิช
พิซซ่า
จะเถียงทำไมก็บอกว่าแซนด์วิช ใครบอกเธอว่าสิ นี่คือพิซซ่าลูก นี่คือแซนด์วิชครับ
No นี่กีพิซซ่าครับ
ไม่ใช่ อันนี้คือแซนด์วิชครับ
อันนี้กีเจนวิ
ใช่
อันนี้กีพิซซ่า
น่ะยังไม่ยอมอีก แซนด์วิช
อันนี้เป็นพิซซ่า
<laughs>
อืม